ต้าอูกับหนูเป็นอะไรกันนะ
เป็นเป็นพี่น้องนะครับ
เป็นพี่น้องกัน
แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้
โธ่คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารัก แค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้ อยากจะถามให้ชัดๆพี่น้องภาษา อะไร
ถามความสัมพันธ์กับต้าอู๋
ได้ครับ
มันเป็นยังไงอะ
มัน มันยิ่งกว่าพี่มันยิ่งกว่ามันยิ่งกว่าเพื่อน
แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องภาษา แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ แต่เราสองรู้ดีเราเป็นอะไร แค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องเป็นอะไร